ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คาใจเหมือนกันนะฮะ ขอโทษนะขออนุญาตจริงๆต้องถามแบบนี้นะครับ เรายังเชื่อใจตำรวจได้อยู่หรือเปล่า เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ ประชาชนเขามองว่า ตำรวจเป็นผู้ร้ายของสังคมไปแล้ว
ไม่ว่าคนจะมองตำรวจเป็นอะไร ตำรวจที่ดี จะทำหน้าที่ดูแลประชาชนต่อไปครับ
เคยคิดบ้างไหมครับว่าทำไมคนก็ถึงพูดกันว่า ตำรวจที่ดีเนี่ย ไม่มีเหลือแล้ว
สีของเครื่องแบบตำรวจ คือสีกากี เป็นสีของแผ่นดิน เพื่อเตือนใจตำรวจทุกนายให้อยู่ติดกับพื้นดิน ที่เราต้องอยู่ติดกับพื้นดิน เพื่อใกล้ชิดประชาชน ทุกข์ของประชาชน ก็คือทุกข์ของเรา แต่ยิ่งใกล้กันมาก เรื่องกระทบกระทั่งขัดใจมันก็มีโอกาสสูงมากกว่าข้าราชการกลุ่มอื่น แต่ไม่ว่าคนจะว่ายังไง พอมีเรื่องเดือดร้อน เขาจะนึกถึงตำรวจเป็นอย่างแรกเสมอ นั่นแหละครับคือหน้าที่ของตำรวจ
น้อยใจไหมฮะ
คุณหนุ่มเคยได้ยินอุดมคติของตำรวจไหมครับ
เชิญครับ
มี9ข้อ แต่เรายึดข้อ2และข้อ3ไว้มากที่สุด กรุณาปาณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่ว่าประชาชนจะว่ายังไง เรามีหน้าที่อดทน และดูแลประชาชนต่อไปครับ
โอ้โห คนพูดน้อยนี่เวลาพูดนี่เหมือนหมัดฮุกนะฮะคือรัวไม่ยั้งเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับสารวัตรวันเผด็จขอบคุณจริงๆครับที่ให้เกียรติทางรายการ
ดอกเอ่ยดอกไม้นี้ เบ่งบานนานปีแต่ไม่มีกลิ่นหอม แมลงก็ไม่ไต่ตอม ไม่มีใครพร้อม ดมดอมยินดี ไม่เหมือนกุหลาบหลากสี ยวนยี มีความสำคัญ สื่อสารแทนความสัมพันธ์ ว่ายังรักกัน ในวันวาเลนไทน์ ร้อยบุพภานาพัน ไม่กี่วันโทมันร่วงหล่น แต่ดอกนี้บานคู่ปวงชน บนถนน ของความเป็นจริง ดอกไม้ สีกากี แม้นไม่มีแจกันร้องใส เพื่อชาติศาสนากษัตริย์ไทย เบ่งบานไว้ไม่กลัวแดดลมฝน กลีบดอกชอกช้ำก็ยอมทน เกิดมาเป็นคนควรทดแทนแผ่นดิน แค่ดอกไม้ใจโร ขอภาคภูมิตัวแม้นไม่มีกระถาง กำลังใจคือไฟส่องนำทาง ขออยู่เคียงข้างกับประชาธิปไตย จะเบ่งบานให้คุณตรงหัวใจ ทั่วแผ่นดินไทยดอกไม้สีกากี ดอกไม้ สีกากี แม้นไม่มีแจกันร้องใส เพื่อชาติศาสนากษัตริย์ไทย เบ่งบานไว้ไม่กลัวแดดลมฝน กลีบดอกชอกช้ำก็ยอมทน เกิดมาเป็นคนควรทดแทนแผ่นดิน แค่ ดอกไม้ใจโร ขอภาคภูมิตัวแม้นไม่มีกระถาง กำลังใจคือไฟส่องนำทาง ขออยู่เคียงข้างกับประชาธิปไตย จะเบ่งบานให้คุณตรงหัวใจ ทั่วแผ่นดินไทย ดอกไม้สีกากี จะเบ่งบานให้คุณพรางหัวใจ ข้าราชการไทย ดอกไม้สีกากี